ไล่ไล่ โอ้งานนี้มีลั่นครับ รถไม่แรงอยู่ยาก รถแรงก็อยู่ยาก <laughs> โอ้สงวนศักดิ์ เอ้คุ้นๆครับ นี่ หมอตาลหมอตาล สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม อยู่กับเจ้า เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี ที่เด็ดชายใหญ่ครับ อ้าวอ้าวยังไงยังไง ยังไงยังไงหมอตาลยังไงดี ยังไงยังไง เอ๊ยังไงนี่เหมือนจะเอารถลงล่าง <laughs> มากันมา เออ ยังยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมเดี๋ยว เก็บข้างๆก่อน โอ้หาดินแห้งมาปูทางครับผม ฝันไว้ก่อนนะรุ่นนี้ แค่ฝันไว้ครับ <laughs> มีตังก็ซื้อได้อยู่ ไม่มีตังก็ผ่อนเอา โอ้แต่ไม่อยากเป็นหนี้เนาะ โอ้ไวจัดไวจัด อยู่ดีๆก็เปลี่ยนค่ายมาเป็นอีซูซุครับ <laughs> ตอนแรกยังเป็นมิตซูอยู่ครับรุ่นแปดยังเป็นมิตซู ข้ามมารุ่นนี้ใช้อีซูซุ สี่ เจ เจ หนึ่ง เอ็กซ์ หรือเปล่าประมาณนี้แหละ น่าจะเป็น สี่ เจ เจ หนึ่ง เอ็กซ์ สวัสดีครับ โอ้ โอ้ยขับรถมือเดียวอ่ะ
ขับรถมือเดียวครับ
ไม่ได้ขับมือสอง
ไม่ได้ครับ ซื้อรถตักผมนี่
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปเอาให้
โอเค
อืม
รู้กันรู้กัน
พอดี ขับมาหาบอไม่เจอขับไปทางนู้นเออ
อืม หาบอไม่เจอเหรอ
เออ นี่ขึ้นไหวไหมนี่
ฮะ
ขึ้นไหวไหมนี่ ฮะ
อุ้ยรถโทรหนึ่งซะแล้วใครไม่รู้จักรถโทรหนึ่งอ่ะ
<laughs> วันนี้วิ่งกี่คัน
วันนี้วิ่งสิบสามคัน
สิบสามคัน
ครับ
ทางแบบนี้ขึ้นสบายเนาะ
ขึ้นสบายครับสบายเลยไม่หนืดด้วย
มีกี่กี่คันนะ
สิบสามครับ
สิบสามเนาะ เดี๋ยวจะ สมน้ำหน้าคุณด้วยสมมนาคุณให้ครับ คาราบาว ใครขับไม่ครู
คนขับลูกน้องเสียเล็กครับ
ฮะ
คนขับลูกน้องเสียเล็กครับผม
อื
คนขับรถเสียเล็กนะครับ
ม ขับรถเสียเล็ก
ครับผม
อ๋อ เสียเล็กเฉลิมพระเกียรตินะ
แคท แคทแคทแคท
อืม
คันที่ซื้อต่อจากค่ายใหญ่ไป
อ่า โอ้คนนี้ฝีมือ
ฝีมือไหม
อืม
ผมว่าสุดยอดเหมือนกัน
ไปหมอตาล
หมอตาลหมอต้อม ต้อมตาล
ต้อมตาลตาลต้อมมาคู่กัน ได้คนละกี่เที่ยวแล้วนี่
น่าจะ เจ็ดแปดเที่ยว
โอ้ วันหนึ่งก็ประมาณ
ร้อยกว่าเที่ยวแล้ว
วันหนึ่งก็ประมาณ
ร้อยหกสิบเที่ยว
ได้ไหมสิบห้าเที่ยว
ไม่ถึงหรอกครับ
ต่อคัน ไม่ถึงหรอ
เพราะว่าเขาให้หยุดวิ่ง ลง
อ๋อให้หยุดวิ่งสี่โมงครึ่ง
ครับ เพราะว่าตัดตัดยอดสี่โมงครึ่ง
อืม
พ่อแกก็มาดิ
ไหน
เมื่อกี้นะแกก็มาเติมน้ำมันด้วย
โอ้ ไอ้ตั้ม มาแล้ว ต้อมหมอความครับ โอ้รถมากันเพียบเลย
พี่
ฮะ
ยาบริษัท
อ้าว ไอ้ธง
ผมยาบริษัทแล้ว
โอ้ยย้ายไปแล้วเหรอ มาอยู่แล้วเหรอโทษหนึ่งอ่ะ
ทีมงานตาหวาน
<laughs> ทีมงานสราซอครับ ไปไปไป
ไอ้เกียร์มันยืดเลยนี่แหละ
โอ้ได้จะน้ำ โอ้สบายสบายครับสองสี่ศูนย์ ต่อไปใคร
วันนี้วันนี้ร้านก็เปิดเลย
ฮะ
ใส่เกียร์ผมยืดใส่เกียร์ไม่ได้
ใส่เกียร์ไม่ได้เลยใส่ยืดเหรอ ซื้อไอ้สีแดงใส่ได้อย่าซื้อสีดำ
สีแดง
ฮะ
ไอ้สีแดงนี่แหละ
จริงเหรอ
ยืด ที่เปลี่ยนเมื่อวาน
อ๋อ
ยืดเลย
ว่าของปลอมหรือเปล่าซื้อเจอของปลอมหรือเปล่า
เออที่อยู่
เอ็งมือแรงไปหน่อยหรือเปล่า
มือแรงไหนเกียร์มันปืดตรงไหนวะ
ไป ติ้งตุงติ้งตุงติ้งตุง
แกะ รถ
ฮะ
ผมมาขับผม ผมลาออกแล้ว
สม
<laughs>
เอ็งจะลาออกแล้ววะธง
ลาออกแล้วโอ้ขับแล้วซ่อมขับแล้วซ่อมไป
มาขับรถพี่มา เออบอกให้ต้องแกซื้อรถใหม่ไป
โอ้ผู้ใดสิชนะ ผู้ใดสิชนะมุดเนาะโอ้ยยืดไหล
<laughs> ขับซ่อมซ่อมขับอยู่นั่นแหละ เอ๊ะไปหาซื้อของแท้มาใส่ โอ้ดูรถมาเยอะครับวันนี้อู้ฟูโซ่ ฟูโซ่ใครวะนั่นใช่โชคยิทธิไหม ฮะ อู้รถรอครับ อืม อืม ไกลสวะไกลสวะเลย โอ้ไวจัดครับ มา เจ โอ เจ็ด อี ครับ คันนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ อืมดูรถครับเยอะมาก นี่ครับ เยอะจัด สิบสามคันครับวันนี้ มา โอ้ดูมาอีกแล้วครับ อืม งานประมาณ สามสี่ พันเที่ยวนะครับ เฮ้ย สบายเนาะ จ้านี่ โอ้ลมแรงครับ ขับไปถอนไปครับ สองคนนี้ ทงบอกให้เท่าแก่ไปซื้อให้คุณทองมาขับไป ไม่ต้องซ่อมรถใหม่ <laughs> เอ๊ะทำไมมีปัญหากับสายเกียร์แท้รถ ทอทง ทางแข็งโป๊กครับวิ่งสบายๆครับ ดูครับไวมากครับ น่าจะโหมด H ครับ รถเยอะขนาดนี้ต้องโหมด H อย่างเดียว H ไม่ทันกินแน่ครับ เอาทีมงานไหนลงงานแล้วก็ทักมาหน่อยครับจะไปรีวิวครับผม <laughs> โซนสุรินทร์เริ่มลงกันเยอะแล้วครับโซนสุรินทร์ ทักมาได้ครับวุฒิจารัตน์ครับ W W O D วัก J A I T Facebook ครับ นี่มีหยอดครับมีหยอด ไป เจ โอ แปด ซี ครับสองร้อยสิบแรงม้า อูอินตาลการยาง เฟืองเท่าไหร่ไม่รู้ครับ น่าจะเป็นเฟืองสิบ สิบสี่หนึ่งเอ้ยมียอ มีมีเพื่ออะไรนะอย่า มีย่องมีย่อง เออ มา บางฝุ่นหายครับคันนี้ น่าจะถอยเหยียบครับ ขับโดยบางแจ็ค ร้อยเก้าห้าแรงม้าครับ เอ๊ะร้อยเก้าห้าเลยสองร้อยสิบไม่แน่ใจ เหมือนจะอยากเป็นฮีโน่นะคันนี้ เป็นงานขยายสระครับ ไป ใส่เยอะพอสมควรครับ ใส่น้อยไม่ได้ครับ ลูกค้าประจำโอ้สายควันครับ มา เมกา โอ้ดูรถมารอคิวเพียบครับ น่าจะเป็นช่วงที่แมคโครทำทางครับตัดตักไม่ทัน เจ้าสไปเดอร์แมน คันนี้เขาจะวิ่งกับ ชายใหญ่ประจำครับ เที่ยวละร้อยเก้าสิบบาทครับ เดี๋ยววันหนึ่งประมาณ เดี๋ยวบวกลบดูนะ เอาแค่เอาสิบ เต็มที่เอาสิบสี่เที่ยวไม่เกินสิบห้าหรอกครับ เพราะว่าตัดเร็วมากสี่โมงครึ่งตัดแล้ว สิบสี่คูณ ร้อยเก้าสิบ เท่ากับสองพันหกร้อยหกสิบนะครับ ลบน้ำมัน หนึ่งพันไป ลบน้ำมัน หนึ่งพัน เหลือพันหก พันหกร้อยหกสิบ ลบ ค่าข้าวไปหนึ่งร้อยไป หรือเปล่าไม่รู้ครับ หนึ่งร้อยแหละ พันห้าร้อยหกสิบถ้าจ้างคนขับ สามร้อยสามสิบลบอีกสามร้อยสามสิบ ไปสามร้อยห้าสิบ เหลือพันสองร้อยสิบบาท เอาตีไปเหลือวันละพันครับ วันละพัน วันละพันก็เอาไป โอ้คันนี้จัดหนักเลยครับ อ๋อ อืม สบายสบายครับ
อ่ะ
หืม นี่ฟูโซ่ครับ รอมากคันนี้ มา หก เอ็ม หกหนึ่งครับ ไฟเตอร์
วางไว้ได้ไหม
เดี๋ยวให้ผู้สาวเดินแจกน้ำหน่อย เอาไป สปอนเซอร์
เออให้เขามาตรงนี้ก็ได้
เออร้อยเขามาตรงนี้อ่ะ เอาไปแจกคนขับแมคโครด้วย ไป นี่รุ่นนี้ก็สวยนะ น่าเล่นอยู่ ทิศ ทิศบ่ หืม
นึกว่ารถใคร
ทิศแต้มบ่
เออ
แหมทิศแต้ม เจ โอ เจ็ด อี ครับ ทิศแต้ม เอ๊ะมาวิ่งต่างถิ่นมันต้องแบบ รถแคบ มันนอนสบาย รถ แบบนี้มันนอนยากเด้ เออ ไปแต้มทำเที่ยวหน่อย เอาเงินกลับบ้านเยอะๆ โอ้ยแต้มนี่จัดหนักจริงครับ อืม สบายสบายครับ โอ้ยังเหลืออีกหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคัน กินอะไรกินด้วยวะ เย็นไหม
เย็น แต่กินหมดนะ
หมด
มินเพิ่งกินไปนิดเดียวเอง ฮะ
ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจ เอาเดี๋ยวดูตอนขึ้นบ่อเลยแล้วกันครับ ไปได้ค่ะ เออมีย่องมีย่องเออสวัสดีครับ นี่ร้อยเจ็ดห้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่ใช่ครับ เจ็ด อี ครับ เจ็ด อี มาคันต่อไปครับ คันนี้ปั๊มสาย ร้อยเจ็ดห้าครับ เจ โอ เจ็ด ซี ทางใหญ่อยู่ครับถอยสบายสบายครับ เจ้านีโม่ สายยุ่น
นี่แหละ เอา สติ๊กเกอร์วัน
ไปลูกเป๊ะ ไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวอยู่แล้วครับรถแรง สบายสบายครับทางแบบนี้ ร้อยยี่ก็ขึ้นได้ครับ มาคันต่อไปครับ นี่ครับ ผู้สาวก็เดินแจก เอ็ม ร้อยครับ เพิ่มพลัง ไปได้ครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นสองร้อยสิบครับเจลแปดซี หมอตาลมาแล้ว ชนรอบสุดท้ายพอดีครับ อย่าไปอย่าไป โอ้สีอะไรนี่สีเหมือนเปลือกไข่เลย สีอะไร
สีไข่
ฮะ
สีไข่ แต่หัวเป็นสี ประตูเป็นสีเขียวขี้ม้า ตัวรถเป็นสีเขียว แก่
สีเปลือกไข่
จันทร์
มาดูหมอตาลจะเอาอะไร
อีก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 
ชอบกินอะไร เอาอะไรดี โอ้ชอบกินคาราบาว
ชอบกินคาราบาวเหมือนพี่วุฒิเลย เดี๋ยวพี่ก่อน
ได้กี่เที่ยวละ
เอ็ด
ฮะ
เอ็ด
สิบเอ็ด โอ้ได้ไหมสิบสี่
ได้
ได้นะ
ไอ้ทงถ้าสายเกียร์ขาดเนี่ย
ใช้เกียร์ขาดป่ะ
ถ้าสายถ้าไม่สายเกียร์ก็กล้ามปูข้างในมันหลุด
อ๋อ มาลูกแม่ เออคันนี้หน้าเลดสวยงามเลยครับ ถ้าเอาไปจัดทรงนี่สวยเลยคันนี้ ขายไหมขายไหม <laughs> เสียงเหมือนร้อยเจ็ดห้าเลย เอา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 ยังไงยังไง
เอาเอาเอา
อืมโอ้รถนี้ลายดีเลยว่ะดู อ๋อฟูโซฟูโซ เออพี่หลง โซนนี้หาพี่หลงดูยากครับ
มิซู มิซูบิชิอะไรเนี่ย
พี่หลง ถอยอีก ถอยลูกพี่ถอย
โอ้ย
ถอย ถอย <laughs> เออ ฮะ เดี๋ยวปิดท้ายกับคันนี้ครับ
อุ้ยพี่วุฒิ
เอาทิชชู่มา
เอ๊ะดู
ตัวนี้น่าจะร้อยเก้าห้าครับ เอาคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ได้ดูกันทุกคันครับ